ก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกคนไป เส้นทางเขางาวนะครับ จะพาทุกคนไปรู้จักกับเส้นเขางาวนะ บางคนก็อาจจะรู้จักแล้ว แต่บางคนก็ยังไม่ทราบเนาะ ก็จะอยู่เส้น จังหวัดแพร่นะครับ ตัดไปหาจังหวัดพะเยานะครับ ซึ่งจะเป็นช่วงระหว่างจังหวัด พะเยา กับจังหวัดแพร่ แต่จะเป็น เขตของจังหวัดลำปางนะครับ เขางาวเนี่ย ผมจะพาทุกคนไปรู้จักเส้นทางนี้จะขึ้นไป จังหวัดพะเยาแล้วก็เชียงรายนะครับ แต่เส้นทางที่ใช้ก็ จะมี2เส้นทางนะครับ ซึ่งจะมีเส้นทางนครสวรรค์กำแพงเพชรตากนะครับ เส้นสีส้มก็จะสามารถขึ้นได้นะครับ ซึ่งผ่านจังหวัด ลำปางนะครับ ขึ้นไปถึงพะเยา แต่เส้นทางที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นเส้นทาง นครสวรรค์ขึ้นพิจิตรพิษณุโลกนะครับ จังหวัดพิษณุโลก แล้วก็จะขึ้นไปจังหวัดอุตรดิตถ์แพร่นะครับ ซึ่งจะผ่าน3เขานะครับ เขาแรกก็จะเป็นเขาขาดนะครับ แล้วก็เขาที่2ก็จะเป็นเขาพึง แล้วก็เขาที่3ก็จะเป็นนี่แหละครับ เขางาวเส้นทางก็จะตัดแพร่ ไปพะเยานะครับ ซึ่งเป็นเส้นทาง ที่ค่อนข้างมีเขา นี่แหละครับ หมายเลข1นะครับ ถนนเดิม ที่คนส่วนใหญ่ใช้ นี่ผมก็จะพาทุกคนไป เส้น งาวนะครับ ซึ่งถนนเส้นนี้ก็ เป็นถนนสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นเลนสวนตลอดทั้งสายนะครับ วิดีโอนี้ผมจะกอให้ทุกคน เพิ่มความเร็วของวิดีโอนะครับ เพื่อจะไม่ให้ทุกคนเบื่อนะครับ แล้วจะได้ ไปกันอย่างรวดเร็วนะครับ ทุกคน เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่ผมถนัดนะครับ ผมจะใช้เส้นทางนี้ประจำถ้าเกิดว่าผมขึ้นไปจังหวัดเชียงรายนี่นะครับ แต่บางคนก็จะใช้เส้นทาง ขึ้นทางลำปางนะครับ เขาก็ว่ามันเป็น4เลนเนาะก็จะขับง่าย แต่สำหรับผมมาทางนี้มันจะใกล้กว่า ก็จะใกล้กว่าไม่มากหรอก แต่ผมจะชินกับเส้นทางนี้มากกว่านะ ผมจะถนัด ผมจะกอวิดีโอนะครับ เพื่อจะไปกันเร็วๆเลย เส้นทางนี้ จะมีช่วง แค่ไม่กี่กิโลนะครับ ที่ยังเป็นเลนสวนอยู่ แต่ส่วน ใหญ่แล้วเขาเริ่มทำเป็น4เลนแล้วนะครับ ตอนสมัยก่อนนี้จะเป็นเลนสวนตลอดตั้งแต่ โรงพยาบาลร้องกวางนะครับ ไปจนถึงแยกงาวพะเยาเลยนะครับ ที่ไปตัดเส้นเก่า ลำปางพะเยาเลยนะครับ แต่ผมจะพาทุกคนมาเส้นนี้ เพราะว่า มันเป็นถนนที่ดูเหมือนไม่อันตรายแต่อันตรายนะครับ เกิดอุบัติเหตุทีนึงนี่ถึงกับปิดเลนเลยนะทุกคน ผมก็มากัน2คันนะครับ อันเฮียก็นำหน้าผมไป ผมก็ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยความเร็วที่ประมาณ 40 50 60 นี่แหละอยู่ประมาณนี้แหละแต่ที่ทุกคนเห็นก็จะ ที่ผมบอกไปคือผมใช้ความเร็ว
ผมกรอวิดีโอให้เร็วครับ
ก็ถนนซ้ายขวาก็จะเป็นเขาตลอดทางเลยนะครับ ช่วงเนี้ยเขาไม่สามารถขยายได้เพราะว่ามันจะเป็นเขาไงและรถก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากเส้นเนี้ย ก็จะมีการ ความคึกคะนองแล้วก็แซงโดยที่ห้ามแซงเนาะ เวลามาเนี่ยทุกคนสังเกตนะ เส้นทึบเส้นปะเนี่ยเรา ต้องเคารพกฎจราจรเนาะ วิวทิวทัศน์ก็จะประมาณนี้เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นอากาศร้อนเนาะแล้วก็ เป็นหน้าร้อนอะแล้วก็จะมีไฟป่าด้วยก็จะอันตรายสำหรับรถน้ำมันอย่างผมเนาะ เพราะว่าเวลาผมมาเนี่ยจะทุกน้ำมันเบนซินมาเนาะถ้าเกิดไฟป่าซ้ายขวาเนี่ยผมเสร็จเลยนะ ต้องระมัดระวัง อย่างมากอะทุกคน เส้นเนี่ย ผมใช้มาแบบนานมากแล้วตั้งแต่ผมเป็นเด็กรถอะผมคุ้นเคยคุ้นชินมาแต่ก็ไม่ประมาทนะทุกคน การใช้รถใช้ถนน ทุกคนสังเกตไหมว่าผมจะขับ เขาสามารถให้ขับ ได้หนึ่งเลนอีกหนึ่งเลนก็สามารถแซงได้แต่ทุกคนเห็นไหมผมจะขับคล่อมเลนเพราะอะไร เพราะเวลาเข้าโค้งขึ้นโค้งขึ้นเขาเนี่ย เราจะต้องตีวงนะถ้าเป็นรถใหญ่อะ ตีวงและชะลอเพราะว่าเราจะไม่ให้รถด้านหลังเราขึ้นมาได้เลย เพราะอะไรเราต้องบังลายไว้เพื่อที่เราจะ ได้ขับเข้าโค้งได้อย่างมีประสิทธิภาพและไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเนาะ เวลาไปไหนมาไหนนะทุกคนต้อง เข้าใจนะว่ารถใหญ่เนี่ยเราจะต้องตัดโค้งนะถ้าไม่ตัดโค้งเนี่ย เราถึงมันจะอันตรายแต่เราต้องดูให้ปลอดภัยไม่ให้ไปเดือดร้อนคนอื่นเราต้องดูรถหลังรถหน้า ให้พร้อมนะ จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุก่อนที่เราจะ ตัดโค้งเนี่ยเราจะต้องดูเพื่อนร่วมทางด้านหลังให้อย่าง มั่นใจว่าไม่มีใคร เป็นอันตรายหรือว่า เดือดร้อนเพราะเราเนาะ เราต้องรักษาความปลอดภัยไว้เป็นอันดับแรกก่อนเนาะเวลาเราขับรถเนี่ย นี่ผมจะให้ทุกคนดูว่าเวลาขึ้นเขาเนี่ยไม่ต้องรีบ เวลาเราไป ไหนมาไหนเนี่ยเวลาช่วงทางโค้งทางแยกหรือว่าเส้นทึบเส้นป่าอะไรเนี่ย ช่วงจังหวะเราก็ต้องดูว่าให้มันปลอดภัยเนาะ เนี่ยเวลาขึ้นเขาเนี่ย คันเนี้ยผมตามเขามาสักพักหนึ่งละ เขาเปิดไฟให้ผมขึ้นแต่ผมไม่ขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าถ้าขึ้นไปเนี่ยทุกคนดูนะช่องรถเนี่ยผมขึ้นไปขึ้นได้ไหมขึ้นได้แต่เวลาถ้าเกิดว่ารถเขาสวนลงมาเนี่ยมันสามารถเกี่ยวแท้งผมได้เลยนะน้ำมันอาจรั่วไหลได้เลยนะ ขอตีไฟให้ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องได้ไปเสมอไปนะทุกคนบางทีเขาตีไฟเพราะว่าเขาช้าแล้วเขาสุดแล้วกำลังเครื่องเขาได้แค่นี้แต่ รถเราอ่ะสามารถแซงได้แต่ผมไม่แซงเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นรถใหญ่สวนลงมาทุกคนคิดดูมันจะเกิดอุบัติเหตุนะเพราะว่าหางเรามันจะต้องไปกินเลนเขา ผมก็เลยต้องขับตามเขาไป ขับตามเขาไปสัญญาณไฟเนี่ยสำคัญนะทุกคนรถคันหน้าเนี่ย และเราต้องดูเองด้วยนะไม่ใช่ว่าเขาบอกเราแล้วเราสามารถไปได้เลยนะเราต้องดูอีกทีหนึ่งนะว่าปลอดภัย แล้วจังหวะถ้ามันชัวร์ปุ๊บผมก็จะขึ้นเพราะว่า เราสามารถแซงพ้นก่อนที่รถคันหน้าจะมาแซงปุ๊บผมก็ต้องรีบเข้าทุกคน เพราะว่าเขาจะส่งสัญญาณให้เราแล้วเพราะว่าพี่คันนี้ขับรถนิสัยดีมากเพราะว่าเขาส่งสัญญาณเราส่วนใหญ่แล้วรถบรรทุกเราจะต้องรู้ว่าสัญญาณไฟใช้ยังไงเนาะถ้าเปิดซ้ายก็สามารถแซงขวาได้ถ้าเกิดเปิดขวาก็ไม่สามารถแซงได้เพราะว่าจะมีรถมาด้านหน้าเนาะ เราต้องเข้าใจสัญญาณไฟ การใช้เนาะถ้าเกิดเปิดซ้ายขวาก็ให้ระวังเนาะไฟเลี้ยวแล้วก็ถ้าเกิดเขายิงไฟเนี่ยข้างหน้าอาจจะมีอุบัติเหตุหรือว่ามีด่านหรือว่ามีอะไรเนาะถ้าเกิดรถสวนมาก็ให้ชะลอความเร็วเนาะ เนี่ย เราก็ต้องค่อยๆไปนะเวลาขึ้นลงขึ้นเขาอย่างเงี้ย มันอันตรายนะบางคนขับรถคิดว่า มาแล้วชินทางแล้วผมเนี่ยต้องชะลอความเร็วตลอดเลยนะทุกโค้งผมจะแตะเบรกช่วยก่อนจะเข้าโค้งเสมอเพื่อชะลอความเร็วรถจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุเนาะ เนี่ยเส้นทางซ้ายขวาก็สวยงามนะทุกคน เขายังอนุรักษ์ไว้อยู่ผมว่าอนาคตเขาน่าจะขยายจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุเนาะ รถที่เกิดอุบัติเหตุส่วนมากจะแข่งกันมาทั้งนั้นแหละทุกคน เวลามาคู่กันอย่างเงี้ยผมกับเพื่อนผมก็เหมือนกันไปไหนมาไหนก็จะจี้จี้ตามกันไปแต่ว่า ก็เว้นระยะให้ปลอดภัยเราจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนคนอื่นเนาะถ้าเกิดว่าทุกคนลองคิดดูถ้าเกิดว่ารถเกิดอุบัติเหตุอ่ะเพื่อนร่วมทางคนอื่นไม่สามารถไปได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นศาล ที่เขาแบบเปิดทางเจ้าพ่อเขางาวนะทุกคน อันนี้จะเป็นช่วง ขาลง ถนนก็จะเป็นประมาณนี้แหละทุกคนเราต้องดูเส้นทึบเส้นอะไรให้ดี เนี่ยที่ผมเอามาให้ดูก็อยากให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศ ถนนเส้นนี้ถึงแม้ว่า มันจะเป็นระยะทางแค่ ไม่กี่กิโลเนาะแต่มันก็สามารถทำให้เราไม่สามารถไปถึงเป้าหมายได้เนาะก็จะโดนสกัดดาวรุ่งได้ บางทีเราอยากจะแจ้งเกิดแต่เราจะมาโดนคุมกำเนิดอยู่ในเส้นทางนี้ก็ไม่ไหวนะ ที่คนบางคนเขาก็ไปวิ่งเส้นลำปางเพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุอะมันยังสามารถเบี่ยงไปได้ไงแต่ถ้าเกิดว่ามาวิ่งเส้นเขางาวเนี่ย ถ้าเกิดอุบัติเหตุนี่คือจบเลยนะ ต้องรออย่างเดียวนะทุกคนเขาถึงไม่อยากมาใช้เส้นนี้เพราะว่า ระยะทางมันก็หนีกันไม่มากแล้วก็น้ำมันมันก็ใช้ จำนวน ไม่ห่างกันมากเขาก็เลยเลือกที่จะไปทางนู้นทำเวลาได้แล้วก็ สามารถ แบบปลอดภัยอ่ะแต่ถ้าเกิดมาเส้นนี้เราก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเนาะ เพื่อจะได้ไปถึงเป้าหมายเราอย่างปลอดภัย รถหนักเนี่ยขับขึ้นเขาเนี่ยเราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษมากกว่ารถเปล่าเนาะรถเปล่าเนี่ยเราจะขับ ความเร็วแล้วเราก็จะเบรกมันก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดรถหนักเนี่ยเราขับมาแล้วเราใช้เบรกตลอดเวลาเนี่ย มันสามารถทำให้เบรกเราไหม้ได้ แต่รถคันที่ผมขับเนี่ยเป็นวอลโว่เนาะส่วนใหญ่แล้วผมจะไม่ค่อยใช้หรอกเบรกอะ เวลาขึ้นเขาผมจะช็อปเอาซะมากกว่าเพราะว่าช็อปอะมันจะแรงมากระบบของวอลโว่อะ มันจะแรงมากกว่ารถญี่ปุ่นอีกเนาะ เวลาเราก็ประหยัดเบรกไปได้เยอะเลยนะใช้เบรกของไอเสียเครื่องยนต์เอา มันก็ทำให้เรา ประหยัด เบรกไปได้นะเราไม่ต้อง รถเราก็จะ การสึกหรอก็จะลดน้อยลงไปก็จะยืดอายุการใช้งานไปได้แล้วก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายเราไปได้อีกพอสมควรเนาะ นี่ก็ ใกล้จะสุดเขาแล้วทุกคน ซ้ายเนี่ยก็จะเป็นเขาเริ่มทำ น่าจะเป็นอุโมงค์รถไฟที่จะตัด ความเร็วสูงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าเขาเจาะไปจนถึงพะเยาเลยนะพะเยาก็จะทำประมาณนี้แหละ อุโมงค์รถไฟหรือว่าอะไรสักอย่างนึงเนี่ย ผมเห็นโครงการเขาแปะป้ายไว้เนาะ เวลามาทางเลนสวนเลน อย่างเงี้ย สัญญาณไฟสำคัญมากทุกคนเราต้องใช้สัญญาณไฟให้เป็นเพื่อ จะได้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนร่วมทางด้านหลังที่ตามเราถ้าเกิดว่ารถคันหน้าไม่มีเราเปิดไฟให้เขาแซงอ่ะมันก็จะปลอดภัยเขา แต่ว่าเราก็ต้องดูด้วยว่าปลอดภัยเราด้วยหรือเปล่าถ้าเราตัดสินใจตามคันที่บอกไปเราก็จะเกิดอุบัติเหตุได้แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้สัญญาณเป็นอ่านสัญญาณออกมันก็จะช่วยเรา ลดอุบัติเหตุไปได้ มาก แล้วก็ทำให้เราขับขี่ได้ปลอดภัยไปถึงเป้าหมายได้ อย่าง ดีละทั้งสินค้าเราทั้งชีวิตเรา ก็ถือว่าโอเค เนี่ยรถพ่วงคันนี้นะทุกคนขับอย่างฝีมือผมตามเขามานะผมขึ้นเขาอะของผมออโต้เครื่อง400นะ ของเขาเกียร์ธรรมดานะ ทุกคนคิดดูผมไม่แน่ใจว่าเป็น เครื่องยนต์กี่แรงม้าเนาะผมไม่ทันได้มอง ผมเห็นน้องเขาอะน่าจะวัยรุ่นอยู่ผมหันไปมอง ขับเก่งมากตอนผมไปขับพ่วงเนาะ ลำบากทุกคนเวลาขึ้นเขาขึ้นเนินเนี่ยแค่เนินระยองอ่ะผมยังคานยังกระเต่าอ่ะใจผมแทบขาดเพราะว่าเราเคยขับรถเครื่องที่กำลังแรงแล้วไปขับเครื่องที่ช้าเนี่ย มันไม่ทันใจเราเนี่ยทุกคนก่อนที่ไปเลนสวนนะเดี๋ยวนี้สบายแล้วมันแค่ไม่กี่กิโลเองก็ถึงถนน4เลนแล้ว เดี๋ยวนี้ก็สะดวกสบายมากขึ้นก็ผม ก็นำเสนอเส้นทางเนี่ยให้ทุกคนได้ดูว่า วิวทิวทัศน์แล้วก็การจราจรเป็นยังไง ถึงแม้ถนนมันจะสั้นไม่กี่กิโล แต่ว่ามันก็อันตรายเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากครับเส้นนี้ก็อยากจะให้ทุกคนขับขี่ด้วยความระมัดระวังเนาะไม่ว่าถนนเส้นไหน ก็อันตรายเหมือนกันแหละครับ ก็จงอย่าประมาทครับ ก็ขอขอบคุณครับทุกคน คลิปวิดีโอนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ